มาเอาสิบมาไหลมาเป็นร้อยสี่สิบยังไปต่อที่คูณสาม J มายังไหลต่อไหม ยังไหลต่อที่ Q เป็นสิบสองท่านผู้ชมโอ้โหนี่ bet ละยี่สิบแต่แค่นี้เองเหรอร้อยห้าห้ายังไปต่อที่คูณหกอู้เต็มแผงเลยโอ้โหขอให้ได้บ่นเจ็ดร้อยหกสิบแปดท่านผู้ชมรอลุ้น scatter
โชตอคำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะ
สวัสดีครับพบกับ YouTube Channel ช่องของเฮียมังกรนะครับผมเราก็อยู่ที่ขุมทรัพย์ของ Hashtag นะครับหรือว่าสาวถ้ำ พี จี นั่นเองเฮียมาที่ห้าร้อยนะวันนี้เฮียจะมาเป็นโจรห้าร้อยไล่ bet นะครับผม ไป bet ละยี่สิบเลยขอกระแทกหนักๆท่านผู้ชม นะตอนนี้นะครับเป็นเวลานะครับสิบนาฬิกานะครับสิบนาฬิกาสิบแปดนาทีท่านผู้ชม ไปดูนะครับผม รางวัลมาเอาสิบมาไหลมาเป็นร้อยสี่สิบยังไปต่อที่คูณสาม J มายังไหลต่อไหม ยังไหลต่อที่ Q เป็นสิบสองท่านผู้ชมโอ้โหนี่ bet ละยี่สิบแต่แค่นี้เองเหรอร้อยห้าห้ายังไปต่อที่คูณหกอู้เต็มแผงเลยโอ้โหขอให้ได้บ่นเจ็ดร้อยหกสิบแปดท่านผู้ชมรอลุ้น scatter อีกดอกหนึ่งท่านผู้ชม ตึงตึงเหลือสองช่องเองโอ้โหสองช่องไม่ลง scatter ไม่ลงแต่ดอกนี้ก็ขึ้นมา หนึ่งพัน นะ หนึ่งพันหกสิบเอ็ด ท่านผู้ชม ไปเลยนะครับผมยาวๆสำหรับสาวถ้ำ พี จี นะช่วงนี้มันจะแตกเช้านะมันไม่ได้แตกกลางคืนนะครับผมเฮียบอกก่อนนะ ส่วนเกมเนี่ยถ้าเฮียลงเนี่ยส่วนมากเฮียจะลงเกมแตกๆไว้ก่อนท่านผู้ชม เทอร์โบไปเทอร์โบเวลามันไม่แตกก็เปิดปิดเทอร์โบมั่งนะท่านผู้ชมอย่าปล่อยอ้าวโอ้โหลิงแดงมา หกพันสี่ร้อยแปดสิบ เนี่ยแหละท่านผู้ชมอยู่ๆมันจะลงให้มันก็แตกนอกไปดิครับผมโอ้โห มันไม่ได้แตกดีๆแบบนี้บ่อยๆนะเฮียบอกเลยนะไม่ได้แตกแบบนี้บ่อยๆท่านผู้ชม เออขึ้นมาเป็น เจ็ดพัน กว่าว่ะมาที่ห้าร้อยนะครับผมเจมามันอยู่ที่ช่วงจังหวะนะครับช่วงจังหวะเวลาวิธีกดและที่สำคัญนะครับ ดวงดวงเท่านั้น จะบอกว่าเฮียดวงดีตลอดก็ไม่ใช่นะครับแต่เฮียจัดบ่อยแค่นั้นเองเออ คือคือหมดก็เติมอะง่ายอะเออบอกเลยเติมง่ายนะมาดิอีก หนึ่งพันแปดร้อย โอ้โหกระแทกขึ้นไปอีกนะครับผมโอ้โหรัวๆไปเลยนะครับ เออ ขึ้นมาดอกนี้นะผมแตกแตะแตะหมื่นสี่ไปแล้วอะ scatter ไม่ต้องลงก็ได้นะอย่างเงี้ยแตกนอกไปเลย <laughs> ไปดูนะครับผม เออให้มันมายาวๆท่านผู้ชม ไปกับเฮียยาวๆแล้วผมดอกนี้ขึ้นมาเป็น เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ครับผม นี่ bet ละสามสิบเองนะท่านผู้ชมสังเกตดินี่คือ bet ละสามสิบเองนะยังแตกเป็นหมื่นน่ะ อ้าว scatter มาเลยนะครับผมไปดูกันครับ สิบรอบ free spin นะ อื นี่เบละสามสิบแต่มันก็เยอะอยู่อะคือไม่ใช่เยอะอยู่เลยโคตรละเยอะต้องบอกแบบนี้ดีกว่า เอามาห้าร้อยแป๊บเดียวท่านผู้ชมแตกเป็นหมื่นแล้วนะ ถ้าท่านใดอยากแตกดีๆแบบนี้นะครับเข้ามาอยู่สังกัดเฮียมังกรได้นะครับในคอมเมนต์ที่เฮียปักหมุดไว้นะครับผม หรือว่าจะไปดูช่องพันธมิตรก็ได้นะพันธมิตรก็มีเยอะนะท่านผู้ชม มีไอจอนซุปเปอร์เมกา เฮียหลีพีจีเฮียหลีสายปั่นนะครับแล้วก็เสียฟู่นะอะไรแตกๆไม่รู้แต่รู้ว่าแตกแน่ เสียฟู่นะครับแล้วก็จะมีเมกาปูนปูนนะเมกาปูนปูน แล้วก็จะมีไอ้ดำนะไอ้ดำไอ้ดำไอ้ดำเอ่อไอ้ดำพีจีแล้วกันอ่ะไอ้ดำพีจีนะ แล้วก็จะมีเจ๊คุนะครับเจ๊คุ คุชิซังเจ๊โชโชคุซังเนาะ <laughs> พูดหลายคลิปเลยนะแต่โอ้โหแต่ชื่อน้องนี่แบบว่าเป็นเอกลักษณ์ของน้องนะครับผม แล้วก็มีช่องน้องใหม่นะครับน้องซากะจังไปฟังกันได้นะครับเฮียบอกเลยเฮียฟังไม่เคยครบคลิปนะครับเฮียบอกเลยโอ้โห เสียงนี่แบบอ้อนมากหวานมากท่านผู้ชม ไว้โอกาสหน้านะครับเดี๋ยวเขาจะเจอตัวน้องจริงๆตัวเป็นๆนะตอนนี้เฮียก็ยังเจอแค่เสียงอยู่นะครับเฮียก็ยังไม่เจอตัวน้องเหมือนกันท่านผู้ชม ต้องไปดูนะสนุกนะ อย่างเอออย่างช่องแคนนาบิดนะครับชอบชอบไปแซวน้องครับเออไม่รู้ว่าเขาไปแอบเจอกันหรือเปล่านะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามารอติดตามต่อไปละกันเฮียจัดฟีเจอร์ไปเลยไหนๆมันก็แตกดีแล้วไปไปกระแทกกันเลยท่านผู้ชมไปดูกันยาวๆนะครับผม สิบรอบ free spin อืม เนี่ยท่านผู้ชมเวลาจัดนะครับจัดแล้วก็ต้องดูด้วยถ้ามันไม่มานะครับจัด free spin ก็ได้นะอ่าจัด feature ไปนะ ขึ้นมาเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย อ้าวมาถึงก็โอ้โหจะครบแล้วนะเกือบจะครบทุนแล้วท่านผู้ชม อีกพันนิดๆเอง เออเหลือตั้งเก้ารอบเลย ขึ้นมาแบบนี้ถือว่าดีมากท่านผู้ชมเราไปดูกันเลยนะครับ ขึ้นมาสักหมื่นสองหมื่นก็ได้เออ กำลังดีนะถ้าหมื่นสองหมื่นเลยเฮียไปแล้วท่านผู้ชม ร้อยหกสิบคูณสิบว่ะ เหลือเจ็ดรอบ free spin โอ้โหหน้ากาก โอ้โหติดแถวสอง ไม่งั้นแตกเป็นหมื่นอ่ะ มาอีกไหมสิบมาร้อยยี่สิบ โอ้โหสี่พันยังไม่ครบห้าพันท่านผู้ชม เหลือสี่รอบ free spin ขึ้นมาสิบมาแล้วหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเออทะลุห้าพันไปแล้วท่านผู้ชม โอ้โหหน้ากากมันแดงนะถ้าติดแถวสองกับแถวสี่นะเมื่อกี้นี้ เจมาสามร้อยหกสิบเพราะว่ามันคูณสิบแปดแล้วคูณยี่สิบไปดิ เหลือสองรอบ รอบนี้กับรอบหน้าอีกรอบหนึ่งนะ โอ้โห มาทีแรกแตกอย่างดีท่านผู้ชมพอตัวแถมไม่แจกให้เราอ่ะ โอ้โหห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ คิดว่ามันจะมานะ ไปเดี๋ยวเฮียกระแทกเอาใจท่านผู้ชมอีกทีหนึ่งจัดฟีเจอร์มาเลย อืม ถ้ามันขึ้นสักหมื่นหนึ่งมันจะดีมากเลยท่านผู้ชม สิบมาสี่ร้อยแปดสิบ เอาละแตกสวยอีกแล้ว แตกสวยๆนี่น่ากลัวท่านผู้ชม เก้าร้อยหกสิบ คูณหกยืนพื้นไว้ เหลือเจ็ดรอบ โอ้โห มันแตกแบบสะสมว่ะ มาไหม ขอสักหมื่นหนึ่งไป เออ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทท่านผู้ชมขึ้นมาเป็น สามพันสามร้อยเก้าสิบ อย่างนี้สูสี อย่างนี้สูสีเลยท่านผู้ชม ท่านผู้ชมต้องลองแล้วแหละ ต้องลองจัดฟีเจอร์แล้ว โอ้โห จะบอกนะ สูสีแล้วไม่แจกอ่ะ หกร้อย ไหลแล้ว สี่ร้อยยี่สิบ เอา scatter มา โอ้โห เออ มันต้องเฟลฟ้าวมะพร้าวแก้วแบบนี้ท่านผู้ชม เอาละ อย่างเงี้ยสนุก อย่างเงี้ยสนุก เพราะว่าตัวคูณเราเยอะไง แล้วมันแตกในแตกอีกนะ เพิ่มฟีเจอร์เข้าไปอีก free spin ท่านผู้ชม ห้าร้อยหกสิบ อะไรก็ได้แล้วอะไรก็ยอมนะครับผม แปดรอบ free spin เจ็ดรอบ free spin มาอีกไหม หกรอบ free spin ห้ารอบ free spin มาอีกไหม โอ้โห ยังไม่มาท่านผู้ชม คูณยี่สิบ ยังไหลอยู่ เอาเต็มแผงแล้ว โอ้โห เนี่ยแหละที่เฮียต้องการ แปดพันแปดร้อย ไว้มันแตกแบบนี้ โอ้โห เกือบหยุดหายใจท่านผู้ชม ทะลุหมื่นแล้วครับผม สกอร์รวมเป็นหมื่นห้านะ ให้มันแตกแบบนี้ดี โอ้โห อย่างนี้พอใจท่านผู้ชม เฮียก็เดินหน้าไปทั้งหมดนะครับ ประมาณ สองหมื่นห้าพัน และเอาแบบว่าเลขกลมๆสวยๆท่านผู้ชม มันก็ไม่ได้ทำง่ายนะ เฮียบอกนะ ถ้าแตกดีขนาดนี้นะครับ ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าท่านผู้ชม เออกะเพราหมูไข่ดาววางไว้ก่อนนะ ต้องจัดซีฟู้ดละ อีกสามรอบ สองรอบ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เหมือนแถม เหมือนแถม ยังมาอีก สองพันหกร้อย โอ้โห เออ ให้มันแตกดีแบบนี้ท่านผู้ชม ดอกนี้ขึ้นมานะครับ ผม สี่พันห้าร้อยยี่สิบ สกอร์รวมทางด้านขวา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบ สกอร์รวมทางด้านซ้าย สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ท่านผู้ชม มาอีก สามพันสามร้อยหกสิบ โอ้โห เป็น สามหมื่น กว่า สามหมื่น กว่านี่มอไซค์ครึ่งคันนะ เฮียบอกเลยนะ เออ ไปดูกันเลยนะครับผม รอบสุดท้ายมาอีกไหม โอ้โห ยังแถมอีกพันสอง ยังไหลต่อที่ สามร้อยยี่สิบ ยังไปต่ออีกไหม อื้อหือ เฮียก็เดินหน้าประมาณ สามหมื่นสี่พัน แค่นี้แหละครับ หวานเจี๊ยบและเฮียไปแล้ว บ๊ายบาย